Ulanzi Thailand นะครับวันนี้นำเสนอร่ม Bowens ของ Ulanzi อีกตัวหนึ่ง LC-P65 เจ้าตัวนี้เป็นร่มแบบ parabolic สำหรับไฟต่อเนื่องต่างๆที่ใช้แบบเมาส์แบบ Bowens เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยใช้ตัวร่มที่เป็น parabolic จะเจอปัญหาตอนกางร่มออกมาเพราะเจ้า parabolic เนี่ยไอ้ลวดเนี่ยจะเยอะมากแล้วเวลากางร่มปกติทั่วไปต้องมาคอยเสียบประมาณ 18 เส้นตัวนี้ออกแบบมาใหม่เลยคือกางได้ง่ายกว่าเดิมนะครับถ้าเทียบกับตัวร่มแบบเก่าทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับการดีไซน์จะแตกต่างนิดนึงคือตัวก้านร่มมันจะเสียบมากับร่มเลยเรามีหน้าที่แค่กางออกครับจับให้มันตรงอย่างนี้เสร็จแล้วจับอย่างนี้ครับ แล้วกดอย่างที่พื้นครับ กดให้มันเข้าล็อกมันจะมีล็อกมัน เรียบร้อยครับ LC-P65 เนี่ยก็จะเหมือนเมาส์ Bowens ต่างๆทั่วไปเลยคือเมาส์ตัวนี้เป็นโลหะนะแข็งแรงทนทานใส่ก็ไม่ยาก นะครับในเซตเนี่ยก็จะมีผ้าซอฟแสงให้ด้านใน1ตัวด้านหน้าอีก1ตัวมีกิจมาให้ด้วยก็คือเรียกว่าครบเลยตัวนี้ใครที่กำลังหาร่ม softbox เนี่ยสำหรับการใช้งานพกไปนอกสถานที่อ่ะเขาเรียกกองแบบเคลื่อนที่เร็วกางเร็วแล้วเก็บก็เร็วด้วยใครเคยเก็บ parabolic quick release มาดึงทีละขาเนี่ยเก็บทีนึงก็มีประมาณ 4-5 นาทีนะกดครับ กดครับ เสร็จแล้ว parabolic ใช้งานง่ายๆตัวนี้แนะนำเลยครับผม